ค่ะเรามาพิจารณากันต่อนะคะถึงสาเหตุนะคะว่าทำไมค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์มิว k ถึงมีค่าน้อยกว่าเสมอนะคะหรือเรียกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมิว s หรือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตนะคะ เรามาพิจารณากันนะคะโดยการยกตัวอย่างนะคะว่าเหตุผลที่ทำให้ทำไมค่าสัมประสิทธิ์ของ แรงเสียดทานจลน์เนี่ยต้องน้อยกว่านะคะแรงเสียดทานสถิตนะคะเอาเป็นระบบง่ายๆ2ระบบ เปรียบเทียบกันนะคะ ก็คือระบบที่ประกอบด้วยกล่องนี่แหละค่ะวางอยู่ที่พื้นเราต้องมี2อันนะคะเพื่อเปรียบเทียบ2ระบบ กล่องอันแรกนะคะให้วางนิ่ง นะกล่องสีม่วงให้พื้นเป็นสีฟ้านะคะจะได้ดูแยกกันนะคะ อีกอันนึงก็เหมือนกันค่ะก็เป็นกล่อง วางอยู่บนพื้นชนิดเดียวกันเลยนะคะพื้นชนิดเดียวกันเพื่อจะได้เปรียบเทียบว่าแรงเสียดทานตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือค่าเดียวกันแต่กล่องอันที่2เนี่ยให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวอยู่แล้วก็คือ constant velocity นะคะให้เคลื่อนด้วยความเร็วคงตัวแต่กล่องแรกเนี่ยอยู่นิ่ง เพราะฉะนั้น แรงเสียดทานที่กระทำต่อ กล่องแต่ละระบบก็จะไม่เหมือนกันกล่องแรกกล่องยังไม่มีการเคลื่อนที่นะคะเพราะนั้นแรงเสียดทานก็จะเป็นแรงเสียดทานสถิตก็คือมี mu s สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิต static นะคะ S มาจาก static แล้วถ้ากล่องเนี่ยเคลื่อนที่อยู่แล้วด้วยความเร็วคงตัว ก็จะเป็นแรงเสียดทานจลน์นะคะก็คือ mu k kinetic นะคะก็2อันนี้นะคะ เรามาคิดถึงหลักความเป็นจริงแล้วกันนะคะว่า ทีนี้ระหว่างกล่องที่อยู่นิ่งอยู่แล้วกับกล่องที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เราจะต้องออกแรง เท่าไหร่ เพื่อที่จะทำให้กล่องที่หยุดนิ่งเคลื่อนที่ นะคะจากหยุดนิ่งเคลื่อนที่ กับกล่องที่เคลื่อนที่อยู่แล้วเนี่ยให้มันเคลื่อนที่ต่อไปเนี่ยแรงอันไหนที่ปริมาณไหนที่ต้องใช้มากกว่ากันคะ ตอบง่ายๆเลยก็ต้องแรงที่ใช้ผลักกล่องที่เริ่มต้นอยู่นิ่งเนี่ยต้องมากกว่า ผลักกล่องที่เคลื่อนที่อยู่แล้วเนี่ยให้เขาเคลื่อนที่ต่อไปนะคะอันนี้เป็น common sense ง่ายๆนะคะคือเราพิจารณาจากการที่ต้องออกแรงเพื่อให้กล่องเคลื่อนที่ต่อ ทีนี้เราพิจารณาในระดับที่เล็กกว่านั้นค่ะเราพิจารณาระดับโมเลกุล นะคะหรือระดับของ อะตอมเลยดีกว่า ก็ให้พื้นนะคะโมเลกุลของพื้นก็เป็นสีฟ้านะคะเหมือนพื้นเลยนี่คือโมเลกุลของพื้นปกติแล้วถ้าเรามองไปที่ระดับลึกๆอะตอมหรือโมเลกุลเนี่ยมันก็จะมีเรียบนะคะจะเป็นร่องอย่างเงี้ย แล้วโมเลกุลของกล่องที่วางอยู่นิ่งก็คือสีม่วง นะคะ ทีนี้แต่ละวงกลมเนี่ยเราเรียกว่าอะตอม อะตอมของระบบของธาตุชนิดต่างๆก็จะประกอบด้วยกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกลมๆตรงนี้แปลว่ากลุ่มหมอกอิเล็กตรอนหรือ electron cloud นะคะของ อะตอมของกล่องคือสีม่วงของพื้นคือสีฟ้า ทีนี้จะเห็นว่าเนื่องจากนะคะในระดับที่เล็กๆอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่า กล่องหรือพื้นเนี่ย มันไม่ได้เรียบนะคะมันมีร่องอยู่ ถ้ามันหยุดนิ่งก็แปลว่านะคะโมเลกุลสีม่วงกับสีเขียวไหมคะก็จะมีระยะใกล้เคียงกันจัดเรียงตัวกันแบบไม่เรียบนะคะคือ ระยะห่างเนี่ยก็ไม่มากนะคะก็จะเป็นผิวขรุขระประมาณนี้ ทีนี้มาคิดว่า แต่ละอะตอมเนี่ยนะคะอย่าลืมนะกลมๆนี่คือ1อะตอมนะคะแทนด้วยกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนของแต่ละอะตอม นะคะของพื้นคือสีฟ้า ของกล่องคือ สีม่วง นะคะสีม่วง ถ้าอยู่นิ่งจะเห็นว่า โมเลกุลของกล่อง สีม่วงกับสีฟ้าเนี่ย ก็จะมีบางอันเนี่ยมันเหลื่อมล้ำกันอยู่เนี่ยมันเหลื่อมล้ำมันซ้อนกันอยู่ในระดับเดียวกันนะคะไปซ้อนกันอยู่ นั้นถ้าเราต้องการให้กล่อง เคลื่อนที่ นะคะ กล่องเคลื่อนที่คือให้สีม่วงเคลื่อนที่ จะเกิดอะไรขึ้นแปลว่าเราต้อง ไป ออกแรงเบรกนะคะหรือทำให้ โมเลกุลเนี่ยสีม่วงเนี่ย มันแตก เพื่อที่มันจะได้หลุดเพราะมันเคลื่อนที่ไม่ได้เห็นไหมคะมันบางส่วนเนี่ย คือถ้าใช้เคลื่อนที่เนี่ยโมเลกุลสีม่วงบางส่วนเนี่ยมันโดนล็อกอยู่ในร่องที่ขรุขระของพื้นสีเขียว นั้นเราจะต้อง ทำให้โมเลกุล2ตัวนี้แตกหรือหลุดมันถึงจะเคลื่อนที่ ไปได้นะคะเหมือนเรือจะเคลื่อนที่ไปได้อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ต้องมาเบรกไอ้สีเขียวเนี้ยให้มันหลุดออกไปจะได้ไม่ขวางทางโมเลกุลสีม่วง นั่นแสดงว่าเราต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อที่จะมาเบรกอะตอมแต่ละอะตอม นะคะของกล่องหรือของพื้นเพื่อที่จะให้วิ่งไปโดยที่ไม่ขัดหรือไม่ติดกันนะคือไม่ให้โมเลกุลของกล่องหรือพื้นเนี่ยขัดกันเนี่ยนะคะนี่เราพิจารณาอธิบายแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า กล่องอยู่นิ่งเนี่ยนะคะโมเลกุลมันจัดเรียงไม่เป็นระเบียบมากๆนะคะ มีการเหลื่อมล้ำโมเลกุลของกล่องกับพื้นทำให้ต้องออกแรงมากๆเพื่อ break bond ของกล่องหรือพื้นก่อนที่จะเคลื่อนที่ แต่ถ้ามาพิจารณาระบบที่กล่องเคลื่อนที่อยู่แล้ว โมเลกุลพื้นเหมือนเดิมเลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นร่องมีช่องว่างขรุขระสีฟ้าเหมือนเดิมเลย แต่ถ้ากล่องเคลื่อนที่อยู่แล้วแปลว่าอะตอมหรือโมเลกุลของกล่องมันไม่ได้ตกไปในร่องของพื้น นะคะการที่เขาเคลื่อนที่อยู่แสดงว่า เนี่ยระดับต่ำสุดของกล่องเห็นไหมคะก็ต้องไม่มาขวางหรือว่าตกไปในร่องคือมันเคลื่อนที่อยู่แล้วนะมันต้องเคลื่อนที่ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางมัน ฉะนั้นมันจะเห็นว่าการที่ให้แถวทั้งแถวสีม่วงอันเนี้ยเนี่ยเคลื่อนที่ต่อไปก็จะง่าย นะคะเหมือนสไลด์ไปเรื่อยๆ นะคะไม่ต้องไป break bond หรือไม่ได้ตกหล่นอะไรนะคะเพราะว่าโมเลกุลเขาไม่ได้ซ้อนทับกันนะคะเพราะกล่องเคลื่อนที่อยู่แล้วนั้นการออกแรงที่กล่องเคลื่อนที่อยู่แล้วเนี่ยเคลื่อนที่ไปบนพื้นก็จะน้อยกว่า นี่ก็เป็นตัวอย่างอธิบายแบบง่ายๆนะคะที่เรามองไปลึกๆในระดับที่เล็กๆนะคะคือระดับอะตอมนะคะว่า อะตอมของกล่องกับพื้นที่เคลื่อนที่อยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่ยึดหรือสร้างพันธะกันไม่มีแรงดูดกับพื้นก็ออกแรงน้อยในการทำให้กล่องเคลื่อนที่นะคะ นั่นก็คือทำให้สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตเสมอเมื่อเราพิจารณาจากแรงในระดับ อะตอมนะคะในการออกแรงที่ให้กล่องเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งกับกล่องเคลื่อนที่จากที่มันเคลื่อนที่ด้วยความเป็นคงตัวอยู่แล้วนะคะ